สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูน้ำอ้อยนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะคะลูก เรื่องที่เราจะมาเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่อง โจทย์ปัญหาการหารเศษส่วนนั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ ไปเรียนกันได้เลยค่ะ ค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหากันนะคะ เด็กๆ เราจะมาทบทวนการหารเศษส่วนด้วยเศษส่วนกันก่อนนะคะ เพื่อที่จะ เอาความรู้ตรงนี้นะคะ ไปต่อยอดในเรื่องของโจทย์ปัญหานะคะ เด็กๆ พิจารณาเศษสามส่วนห้าหารด้วยเศษเก้าส่วน ด้วยยี่สิบนะคะ ค่ะ วิธีทำนะคะ ก็เศษสามส่วนห้าเป็นตัวตั้งใช่ไหมคะ หารด้วยเศษเก้าส่วนยี่สิบนะคะ จะเท่ากับ เศษสามส่วนห้านะคะคูณด้วยส่วนกลับของตัวหาร นั่นก็คือส่วนกลับของเศษเก้าส่วนยี่สิบนะคะ ส่วนกลับของเขาก็คืออะไรคะเด็กๆ เศษยี่สิบส่วนเก้าตรงนี้นะคะ เด็กๆ เปลี่ยนหารเป็นคูณ แล้วก็สลับ เศษเป็นส่วนของตัวหารนะคะ เด็กๆ ตัวตั้งเหมือนเดิมไหมคะ คุณครูขอถามก่อน ตัวตั้งเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ สังเกตนะคะ ตัวเลขที่ คูณไขว้กันอยู่นะคะ คุณครูทำสัญลักษณ์สีไว้ให้แล้ว สีแดงนะคะ เป็นตัวเลขที่คูณไขว้กัน นั่นก็คือสามไขว้กับ เก้าใช่ไหมคะ เด็กๆ แล้วก็ ยี่สิบไขว้กับห้าใช่ไหมคะ ตัวเลขที่คูณไขว้กันอยู่ เราสามารถตัดทอนตัวเลขให้น้อยลงได้ใช่ไหมคะ ค่ะ ก็คือมาตัดตัวแรกกันก่อนนะคะ เด็กๆ ตัดสามกับเก้านะคะ โดยนำสามเข้าไป หาร ทั้งตัวเศษและตัวส่วนที่คูณไขว้กันนะคะ สามหารสามได้เท่ากับ หนึ่งใช่ไหมคะ สามไปหารเก้าได้เท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ สามหรือพูดในทางกลับกันท่องสูตรคูณแม่สามใช่ไหมคะลูกสามคูณอะไรได้สามตัวนี้คะสามคูณหนึ่ง สามคูณอะไรได้เก้าตัวนี้คะ สามคูณสามได้เก้า ต่อไปค่ะไขว้อีกสีหนึ่งก็คือสีม่วงใช่ไหมคะเด็กๆเราก็จะ ไขว้ค่ะ โดยใช้ สูตรคูณแม่ห้านะคะห้า คูณอะไรได้ห้า ห้าคูณหนึ่งค่ะห้าคูณอะไรได้ยี่สิบ ห้าคูณสี่ค่ะ เราก็จะเห็นนะคะ ตัวเลขที่มันโดนตัดทอนแล้วมันก็จะน้อยลงใช่ไหมคะ ก็จะได้หนึ่งคูณกับสี่นะคะ ส่วนด้วยหนึ่งคูณกับสามนะคะ เด็กๆ ผลคูณค่ะ ก็จะได้เป็นเศษสี่ส่วนสาม ถามว่าตอบตอบเลยไหมคะ ยังนะคะ เด็กๆ เราก็จะเขียนให้อยู่ใน รูปของจำนวนคละใช่ไหมคะเด็กๆข้อนี้นะคะสามคูณอะไรได้สี่ไม่มีใช้ตัวที่น้อยกว่าสามคูณหนึ่งได้สามใช่ไหมคะบวกอีกเท่าไหร่ถึงจะเท่ากับสี่ลูก บวกอีกหนึ่งใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะเราก็จะได้หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามนั่นเองค่ะตอบแล้วนะจ๊ะเด็กๆตอบค่ะหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามค่ะ ค่ะเด็กๆเราก็จะมาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ พิจารณาการแก้โจทย์ปัญหาค่ะ แม่ค้ามีน้ำตาล ยี่สิบกิโลกรัมนำมาแบ่งใส่ถุงถุงละเศษสี่ส่วนห้ากิโลกรัมได้กี่ถุงนะคะ วิธีคิดของข้อนี้นะคะเด็กๆเราก็จะใช้บาร์โมเดลนะคะเข้ามาช่วยในการคิดแล้วก็เห็นภาพมากขึ้นนะคะอันดับแรกนะคะบาร์โมเดลตรงนี้นะคะเราจะแทนด้วยแท่งสี่เหลี่ยมนะคะ โดยแทนเป็นน้ำตาลยี่สิบกิโลกรัมนะคะเด็กๆแล้วก็เอามาแบ่งเป็นถุงใช่ไหมคะซึ่ง หนึ่งถุง เราจะแบ่ง เป็นเท่าไหร่คะเศษสี่ส่วนห้ากิโลกรัมนะคะตามด้านนี้นะคะเด็กๆในโจทย์นะคะเขาถามว่าเราจะแบ่งได้ทั้งหมดกี่ถุงนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้นะคะเราก็จะได้เป็น ยี่สิบหารด้วยเศษสี่ส่วนห้านั่นเองค่ะเด็กๆค่ะวิธีทำของข้อนี้นะคะเด็กๆบรรทัดแรกนะคะเราก็จะเขียนค่ะมีน้ำตาล ยี่สิบกิโลกรัมหรือ หรือเขียนว่าแม่ค้ามีน้ำตาลยี่สิบกิโลกรัมนะคะ น้ำตาลทรายนะคะลูก ค่ะบรรทัดที่สองค่ะ เราก็จะเขียนค่ะนำมาแบ่งใส่ถุงถุงละเศษสี่ส่วนห้ากิโลกรัมใช่ไหมคะเด็กๆบรรทัดที่สามค่ะดังนั้นแม่ค้าแบ่งน้ำตาลทรายได้ ยี่สิบหารด้วยเศษสี่ส่วนห้านะคะเท่ากับ ยี่สิบส่วนหนึ่งคูณเศษห้าส่วนสี่ค่ะข้อนี้คือจุดเปลี่ยนนะคะเด็กๆเพราะว่า อะไรคะเปลี่ยนหารเป็นคูณค่ะ คูณส่วนกลับของตัวหารส่วนกลับของตัวหารนั่นก็คือเศษห้าส่วนสี่ใช่ไหมคะ ดังที่เห็นนะคะ ข้อนี้นะคะนักเรียนสังเกตตัวเลขที่คูณไขว้กันอยู่นะคะ ก็คือเลขสี่กับเลขยี่สิบใช่ไหมคะเราสามารถตัดทอนได้ นั่นก็คือใช้ สี่ไปหารทั้งสี่แล้วก็ยี่สิบนะคะหรือพูดง่ายๆท่องสูตรคูณแม่สี่นะคะอ่ะตัดทอนนะคะสี่คูณอะไรได้สี่คะเด็กๆสี่คูณหนึ่ง สี่คูณอะไรได้ยี่สิบคะ สี่คูณห้า เราก็จะเหลืออะไรคะ ห้าคูณกับห้าส่วนด้วยหนึ่งคูณกับหนึ่งใช่ไหมคะเด็ก เราก็จะได้เห็นเป็นดังข้างล่างนะคะบรรทัดข้างล่างก็จะได้ห้าคูณห้าส่วนด้วยหนึ่งนะคะห้า ห้าเป็นเท่าไหร่ลูก ห้าคูณห้าเป็น ยี่สิบห้านะคะก็จะได้เศษยี่สิบห้าส่วนหนึ่งนะคะ ตอบค่ะ แม่คะแบ่งน้ำตาลทรายได้เท่าไหร่คะ ยี่สิบห้าถุงนั่นเองค่ะ ยากไหมคะเด็กๆไม่ยากนะคะ ค่ะจากการพิจารณานะคะในโจทย์ข้างต้นนะคะเราก็จะเห็นได้ว่านะคะการแก้โจทย์ปัญหาการหารเศษส่วนหนึ่งขั้นตอนนะคะเด็กๆเราก็จะเริ่มจากการทำความเข้าใจโจทย์ปัญหาวางแผนการแก้ปัญหาดำเนินการตามแผนแล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องนะคะโดยอาศัย การหารเศษส่วนเข้ามาช่วยนะคะเด็กๆค่ะเรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันนะคะเด็กๆตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ ผ้ากุ้นสำเร็จรูปยาวห้าเศษหนึ่งส่วนสี่เมตรปิ่นนำมาตัดเป็นเจ็ดเส้น ยาวเส้นละเท่าเท่ากัน เพื่อนำมาเย็บเป็นขอบที่รองจาน ผ้ากุ้นแต่ละชิ้นยาวกี่เมตร ข้อนี้นะคะน่าสนใจมากนะคะเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเป็นการ หารจำนวนคละกับจำนวนนับใช่ไหมคะลูก เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะอาศัย อะไรเข้ามาช่วยคะบาร์โมเดลเข้ามาช่วยนะคะเด็กๆเพื่อที่จะให้เห็นภาพมากขึ้นนะคะ ค่ะเราก็จะได้บาร์โมเดลดังนี้นะคะ วิธีคิดนะคะ ผ้ากุ้นนะคะยาวห้าเศษหนึ่งส่วนสี่เมตรนะคะก็คือแถบสีเอ่อขออภัยค่ะแถบสี่เหลี่ยมทั้งหมดเลยนะคะที่แสดงให้เห็นนะคะดังนี้นะคะเด็กๆแล้วเขาถามนะคะความยาวแต่ละเส้นใช่ไหมคะแต่ละเส้นยาวกี่เมตร แต่เขาบอกว่าปิ่นนำมาตัดกี่เส้นคะ ทั้งหมดเจ็ดเส้นนะคะเขาบอกว่าเอามาตัดแล้วได้ทั้งหมดเจ็ดเส้นแต่เขาอยากรู้ว่าเส้นเส้นเดียวอะค่ะก็คือหนึ่งเส้นยาวเท่าไหร่นะคะเด็กๆเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ดังนี้นะคะเด็กๆประโยคสัญลักษณ์ค่ะ ห้าเศษหนึ่งส่วนสี่หารด้วยเจ็ดเท่ากับ เท่าไหร่นั่นเองนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆเรามาดูวิธีคิดขออภัยค่ะวิธีทำกันต่อเลยนะคะเด็กๆก็ยังเป็นโจทย์อันเดิมอยู่นะคะวิธีทำค่ะบรรทัดแรกนะคะสิ่งที่เราจะต้องเขียนนั่นก็คืออะไรคะสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ใช่ไหมคะบรรทัดแรกค่ะผ้ากุ้นสำเร็จรูปยาวห้าเศษหนึ่งส่วนสี่เมตรนะคะบรรทัดที่สองค่ะ ปิ่นนำมาตัดเป็นเจ็ดเส้น เส้นละเท่าเท่ากัน หรือความยาวเท่าเท่ากันนะคะ เพื่อนำมาเย็บเป็นขอบที่รองจานนะคะ อันนี้คือบรรทัดที่สองนะคะเด็กๆ บรรทัดที่สามค่ะ ดังนั้นผ้ากุ้นแต่ละเส้นยาวห้าเศษหนึ่งส่วนสี่หารด้วยเจ็ด เท่ากับนะคะ อันดับแรกเราก็จะเขียนเศษ อะไรคะจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกินนะคะ เราก็จะได้อะไรคะ ยี่สิบเอ็ด ส่วนสี่คูณด้วยเศษหนึ่งส่วนเจ็ดก็คือคูณด้วยส่วนกลับของตัวหารนั่นเองนะคะ ค่ะ เราก็จะได้ ตัวเลขที่เกิดขึ้นมาใหม่ตรงนี้นะคะ สังเกตค่ะเด็กๆ สังเกตตัวเลขที่คูณไขว้กันอยู่สีแดง สีแดงนะคะ ก็คือยี่สิบเอ็ดกับเจ็ดใช่ไหมคะ สังเกตค่ะนักเรียนคิดว่า สามารถตัดทอนได้ไหมคะ ได้นะคะ โดยอาศัย เจ็ดมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนที่คูณไขว้กันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะอาศัยการท่องสูตรคูณนะคะ ที่เป็นผลลัพธ์ของเขานะคะ ก็คือเจ็ด หารอะไรอ่ะขออภัยค่ะเจ็ดคูณอะไรได้เจ็ดคะเด็กๆเจ็ดคูณหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดคูณอะไรได้ยี่สิบเอ็ดคะ เจ็ดคูณ สามได้ยี่สิบเอ็ดนะคะ เพราะฉะนั้นจะเกิดตัวเลขใหม่ขึ้นมา นั่นก็คือสามคูณกับหนึ่งส่วนด้วยสี่คูณกับหนึ่งใช่ไหมคะเด็กๆ ตามที่เราเห็นเลยนะคะ เราก็จะได้สาม ส่วนสี่คูณหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งนะคะ ผลคูณค่ะ ก็จะได้เป็นเศษสามส่วนสี่นะคะ ข้อนี้ถามว่าตอบเลยไหม ตอบเลยนะคะเด็กๆ เพราะว่า อยู่ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอบค่ะ ผ้ากุ้นแต่ละเส้นยาวเศษสามส่วนสี่เมตรนั่นเองนะคะ เด็กๆ เป็นไงคะ ยากไหม ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ เด็กๆต้องฝึกการ วิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ เด็กๆค่ะ มาค่ะเด็กๆ มาต่อตัวอย่างที่สองกันนะคะ ตัวอย่างที่สองค่ะ ช่างก่อสร้างนำเหล็กยาวห้าเศษสามส่วนห้าเมตร มาตัดเป็นเส้นยาวเส้นละ หนึ่งเศษสองส่วนห้าเมตร จะตัดได้กี่เส้นนะคะ อันนี้เขาบอกความยาวมานะคะ ว่าหนึ่งเส้นเนี่ยยาวเท่าไหร่ แต่โจทย์ถามนะคะ ถามว่า เขาจะตัดได้ทั้งหมดกี่เส้นนั่นเองนะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นนะคะ วิธีคิดข้อนี้นะคะ เราก็จะอาศัยบาร์โมเดลมาช่วย ก็คือสัญลักษณ์นะคะที่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ จะแทนด้วยความยาวของ ของอะไรคะ ของเหล็กนั่นเองนะคะซึ่งมีความยาวเป็นเท่าไหร่คะ ห้าเศษห้าส่วนสามเมตรนะคะเด็กๆแล้วเขาบอกว่าเส้นหนึ่งเนี่ยยาวหนึ่งเศษสองส่วนห้าเมตรนะคะตามที่เราเห็นนะคะเด็กๆประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้ค่ะเด็กๆเราก็จะได้เป็นห้าเศษสามส่วนห้าหารด้วยหนึ่งเศษสองส่วนห้านะคะเด็กๆคะข้อนี้เป็นการหารจำนวนคละด้วยจำนวนคละใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วหลายคนอาจจะมองทาง อออกเห็นแล้วนะคะว่าเราจะต้องทำยังไงต่อไปนะคะ ค่ะมาดูวิธีทำกันนะคะเด็กๆวิธีทำนะคะบรรทัดแรกเราก็จะเขียนอะไรคะ ช่างก่อสร้าง นำเหล็กยาวอะไรคะ ห้าเศษสามส่วนห้าเมตรนะคะ ตัดเป็นเส้นยาวเส้นละหนึ่งเศษสองส่วนห้าเมตรนะคะคือบรรทัดที่สองนะคะ ดังนั้นค่ะบรรทัดที่สามเราจะได้อะไรคะจะตัดได้ห้าเศษสามส่วนห้าเท่ากับเออขออภัยค่ะห้าเศษสามส่วนห้าหารด้วยหนึ่งเศษสองส่วนห้านะคะเด็กๆเท่ากับค่ะ ยี่สิบแปดส่วนห้าหารด้วยเจ็ดส่วนห้า เด็กๆขาตัวนี้มาจากไหนคะ มาจากอะไรคะ มาจากการเขียนเศษ จำนวนคละในรูปเศษเกินใช่ไหมคะอ่าดูค่ะยี่สิบห้าคูณห้าขออภัยค่ะห้าคูณห้าเป็นยี่สิบห้า บวกอีกสามเป็นยี่สิบแปดใช่ไหมลูกเราก็จะได้ยี่สิบแปดส่วนห้า แล้วอีกตัวหนึ่งค่ะห้าคูณหนึ่งเป็นห้าบวกสองเป็นเจ็ดใช่ไหมคะ เราก็จะได้เป็น อะไรคะเศษเจ็ดส่วนห้านะคะอันนี้เราสลับบนล่างหรือยังคะยังนะคะเอาให้เห็นก่อนว่าเขียนในรูปเศษเกินมาได้ยังไงนะคะบรรทัดต่อไปค่ะ เราถึงจะต้องมาสลับตัวหารนะคะ บรรทัดต่อไปเราจะได้เป็น อะไรคะเด็กๆ เศษยี่สิบแปดส่วนด้วยห้าคูณเศษห้าส่วนเจ็ดนะคะบรรทัดนี้เราจะเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะนั่นก็คือเปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะเปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะแล้วก็สลับ ตัวหารนะคะจากบนลงล่างนั่นเองนะคะก็คือสลับตัวเศษเป็นส่วนนะคะ สังเกตค่ะตัวเลขที่คูณไขว้กันอยู่ สีที่คุณครูใช้แทนยี่สิบแปดกับเจ็ดใช้สีแดงและห้ากับห้าใช้สีม่วงนักเรียนขาข้อนี้ตัดทอนได้ไหมคะ ได้นะคะ ตัวแรกค่ะ เจ็ด คูณอะไรได้เจ็ด เจ็ดคูณหนึ่งค่ะเจ็ดคูณอะไรได้ยี่สิบแปด เจ็ดคูณสี่ใช่ไหมคะ เราก็จะได้เจ็ดคูณสี่เป็นยี่สิบแปดใช่ไหมคะ โดนตัดไปแล้วนะ ต่อไปค่ะห้าไขว้กับห้า เราจะใช้อะไรคะ ก็ใช้ห้าตัดทอนค่ะ ห้า หนึ่งเป็นห้า ห้า หนึ่งเป็นห้า เราจะเห็นตัวเลขที่เกิดขึ้นมาใหม่ หรือน้อยลงนั่นเองนะคะ ก็คือสี่ ส่วนได้หนึ่งคูณกับหนึ่งส่วนได้หนึ่งใช่ไหมคะ เราก็จะจับเศษคูณเศษส่วน ด้วยตัวส่วนนะคะ ส่วนคูณส่วนนั่นเองนะคะ ก็คือ สี่คูณหนึ่งได้สี่ หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นจากผลลัพธ์ที่เราคูณแล้วนักเรียนก็จะทราบได้แล้วนะคะ บางคนได้คำตอบแล้วด้วย ตอบค่ะ ตอบเท่าไหร่คะเด็กๆ จะตัดได้ทั้งหมดสี่เส้นนั่นเองนะคะ เด็กๆ ยากไหมลูก ไม่ค่อยยากนะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับ อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะคะ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้เด็กๆได้ไปฝึกทักษะกันนะคะ ลูกนั่นก็คือแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า นะคะ หน้าที่ ห้าสิบ นะลูก ข้อ สิบ นะคะทำข้อเดียวนักเรียนอาจจะใช้ดินสอหรือปากกาทำก็ได้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปฝึกทักษะกันนะคะเด็กๆ ก่อนจะจากกันไปใน อี พี นี้นะคะ เรามาสรุปความรู้ร่วมกันนะคะ การหารขออภัยค่ะ การแก้โจทย์ปัญหา การหารเศษส่วนนะคะ หนึ่งขั้นตอนแบบนี้นะคะ เราก็จะเริ่มจากการทำความเข้าใจปัญหานะคะ วางแผนการแก้ปัญหา ดำเนินการตามแผนที่เราวางไว้นะคะ แล้วก็ตรวจสอบ คำตอบนั่นเองนะคะ อย่าลืม กลับมาทบทวนกันนะคะเด็กๆ ค่ะสำหรับ อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใน อี พี ต่อไปค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ